นางเอกของงานฉันวันนี้
อ่ะเริ่มนะคะ วันนี้มารับรางวัลอะไรคะคุณเมย์
ค่ะ สาวปังแห่งปีค่ะ
เออเราฟังขนาดไหนบอกไปเซ็
ปังขนาดไหนก็น่าจะเห็นแล้วเมื่อกี้ว่าพี่ๆทุกคนก็คือบอกว่าหนูคือความหวังหมู่บ้านวันนี้
อ่า เออ
หนูอย่าทำให้พี่ผิดหวังกับยอดวิวและ engagement
เออ
เออ
ค่ะ
แล้วเราภูมิใจแค่ไหนเพราะว่าคนแฟนๆโหวตมานะรางวัลเนี้ยเออ
คือก็ดีใจอยู่แล้วทุกๆรางวัลอะค่ะดีใจหมดถ้าเกิดว่าได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือแบบเป็นสาวปังอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นรางวัลแรกของปีนี้ด้วยค่ะใช่ก็เลยแบบพิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นรางวัลแรก
จริงๆช่วงที่ผ่านมาเบสก็ปังมาตลอดนะ
เออเขาบอกว่าหนูถามเขาอยู่
ปีนี้จะปัง เออเออเออ
ทำไมหนูถึงได้
อ่า
ก็ปีที่แล้วมีแต่เรื่องราว เห็นเบสตลอดก็เลยได้อะไรอย่างเงี้ย
ติดทุกไทม์ไลน์
ทุกช่วงเวลาปีที่แล้วทุกคนจะเห็นหน้าหนูเยอะหน่อย
ส่งเสียงดังๆให้กับ
ซึ่งปีนี้จะปังต่อ
ว้า
ซึ่งปีนี้จะเห็น
ไปสืบไป
ว
หน้าหนูไหม
วันนี้ฮะ
เออ
ก็อยู่ที่พี่ๆทุกคน
ต้องบอกว่าทั้งสี่สาวนะครับแต่เขาจัดเต็มนะฮะให้กับงานของเรา
อ่ะถ้า ถ้าอย่างนั้นพี่ย้อนไปว่า
Kazz Awards สองพันยี่สิบสี่นะครับ
ตอนที่มันแบบเออมันแบบมีเรื่องราวเยอะๆแล้วคนแบบ
ทุกคนครับโชว์เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ให้ความสนใจเราเยอะมากตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบริสอีกครั้งได้ไหมฮะ
อีกความรู้สึกหนึ่งมันก็รู้สึกแบบอุ๊ยเราไม่มีชีวิตส่วนตัวเลยแต่อีกความรู้สึกหนึ่งก็รู้สึกว่ารู้สึกดีค่ะเพราะว่า
ซาร่าซูโรล่าและแพรซันด้วยนะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับเอาละฮะมาสู่ช่วงการ
เราก็ได้เงินถ้าพูดตามจริงแบบไม่โลกสวยก็คือมีสินค้าเข้ามีงานรีวิวเข้าอันเนี้ยคือมันก็ทำให้เราได้มีตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประกาศรางวัลในช่วงนี้ของเรานะครับซึ่งนี่คือ รางวัล ดาวรุ่งหญิงมาแรงแห่งปี
เราก็เลยแบบโอ เค
Rising Female of the Year ครับ
ให้คนสนใจเราก็ดีกว่า
ซึ่งรางวัลนี้นะครับจะมอบให้กับศิลปินดาราดาวรุ่งชาย
ในฐานะที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์
เออแปลว่าจริงๆสำหรับเบสเบสรู้สึกว่า
และหญิงที่โด่งดังจากการแสดงในหลากหลายบทบาทที่ได้รับผลการตอบรับที่ดี
มันไม่เป็นไร พูดถึงหนูได้ มีเรื่องราวเกี่ยวกับหนูได้
และเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนนะครับเริ่มจากดาวรุ่งฝ่ายหญิงก่อนนะครับ
ใช่ค่ะคือตอนนี้คือเบสแบบ โดนมาเยอะแล้วอยากพูดอะไรอยากจะแชร์อะไรก็คือตามสบาย
เอาละฮะ
เออณ ณตอนนี้ทุกอย่างมันคลี่คลาย
และรางวัลดาวรุ่งหญิงมาแรงแห่งปี
ไปหมดแล้วเนาะสำหรับสำหรับชีวิตเรา
ใช่ ตอนนี้ก็คือชีวิตก็คือมีความสุข
Rising Female of the Year มี
เออ
ไปเที่ยวอยู่กับเพื่อนใช้ชีวิตค่ะ
รายชื่อผู้เข้าชิงดังนี้ครับ
แปลว่าตอนนี้คือชีวิตค่อนข้างเข้า
ผู้เข้าชิงของเราท่านแรกได้แก่คุณ
เข้าสู่ดีๆปกติ
มีนา
ดีค่ะ
รินาฉัตรอมรชัย
ปีนี้ก็คือ หนูว่าดีมากๆเลยนะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไร
คุณสแน็คอัญชลีศรีสุข
เรียกว่าทุกดราม่าเบสเอาอยู่จริง
ทุกดราม่าหนูเอาอยู่ก็
ลูกแก้วกมลลักษณ์แสงทรัพย์สิน
แค่ผ่านไปเราก็ผ่านไปแต่ถ้าไม่ดรา
เออ
อันดา
ม่าอีกก็ดี
อนันตาเปียวิรักษ์
<laughs> ซึ่งมัน ซึ่งพิสูจน์ว่ามันผ่านไปจริงๆสำหรับชีวิตเราถูกปะ
แฮนนา ลอสเซนบรู
ค่ะทุกอย่างมันก็ผ่านไปแบบรวดเร็วแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ฮู ปาตลีประเสริฐธีรชัยครับ
อันนี้ขออนุญาตถามย้อนคุณพ่อนิดนึงแล้วกัน
และสำหรับรางวัลดาวรุ่งหญิงมาแรงแห่งปี
ได้
เอ่อ ไปออกรายการมาแล้วมีการพูดถึงว่าคุณพ่ออยากอยากจบชีวิตเลยอยากฆ่าตัวตายอะไรอย่างนั้นน่ะ
Rising Female of the Year ผู้ที่จะมาประกาศรางวัลนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับเป็นต่อจีรพัฒน์ครับ
เบสเป็นยังไงบ้างตอนที่คุณพ่อมีภาวะแบบนั้นเกิดขึ้น
บอก
ถ้าตอบแบบตรงๆก็คือหนูก็รู้เพราะพ่อเคยบอกค่ะว่าว่าเขาอยากอยากไม่อยากอยู่อะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่ได้พูดปลอบหรืออะไรหนูแค่พูดว่าแบบ ถ้าเราสมมุติว่าถ้าเราจะตายอะค่ะ คนเราไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้น คิดทบทวนดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วแล้วเขาบอกพอเราพูดอย่างนั้นเขาบอกแล้วเขาบอกยังไงกับเรา
เขาว่าเขาว่าคิดได้เขาคิดตามเพราะว่าคนมนุษย์คนเราอะค่ะ คือเราจะตายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เออ
ต่อให้เราฆ่าตัวตายไม่ตายก็ทรมาน
เออ
ก็เป็นบาปให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ยินดีด้วยครับ
หนูว่าเราต้องใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แล้วก็โชคชะตามัน หมดมาแล้ว
แต่ว่าในความเป็นลูกอ่ะตอนที่ได้ยินเขาพูดคำนั้นว่าแบบเออเขาจะเออ
ตกใจไหม
หนูเข้าใจเพราะว่ามนุษย์ทุกคนมันเคยมีมันก็ต้องเคยมี moment แบบอยากตายอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะหนูก็เข้าใจพ่อแต่เราก็ทำหน้าที่ตรงนั้นก็คือก็แค่อธิบายเขาว่าการตายมันไม่ได้เป็นเรื่องง่าย
แต่ว่าเป็นเป็นเข้มแข็งมากๆเลยนะถ้าสำหรับพี่อะว่าแบบเฮ้ยพอเจอสถานการณ์เราสามารถที่จะบอกเขาได้ว่าเฮ้ยแบบ ชีวิตมันไม่ง่ายขนาดนั้น
หนูก็แค่มองตามความเป็นจริงบางคนอาจจะมองว่าง่ายก็ได้แต่สำหรับหนูอะคือถ้าแบบเราฆ่าแล้วเราไม่ตายอย่างเงี้ยมันก็ทรมาน เออใช
ตอนนี้เรียกว่าเราคุณพ่อความปลอดภัย
่ ตอนนี้พ่อก็ happy ค่ะอยู่ขอนแก่น
อ่า
ใช่ค่ะเขาก็แบบอยู่กับเพื่อนๆเขาที่ขอนแก่นถ้าเกิดว่ามีงานที่กรุงเทพก็ถึงขึ้นมา ก็คุยกับพ่อตลอด
บ่อยๆแค่ไหนเบสที่แบบพ่อพ่อจะกลับมาที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
มันแล้วแต่แล้วแต่งานเลยถ้ามีงานถึงขึ้นมาถ้าไม่มีก็แทบจะอยู่ขอนแก่นตลอด
อยู่อยู่กับถาวรเลยไหมคะ
ไม่ไม่ถาวรค่ะคือเขาก็มีเอ่อคุณย่าก็เหมือนอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ยที่บ้านคือที่นู่นมีบ้านอยู่แล้วที่ขอนแก่นก็อยู่บ้านที่ขอนแก่นแล้วก็ถ้ามีธุระหรือมีอะไรก็ค่อยบินมากรุงเทพก็บินไปไปมา
คือคือคือเขาบอกว่าการอยู่ขอนแก่นทำให้เขาสบายใจขึ้นหรือว่ายังไงเบส
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะสบายใจก็ได้ค่ะเพราะว่าต่างจังหวัดมันสบายตาสบายใจอยู่แล้ว
ตอนนี้ตัวเบสเองห่วงอะไรคุณพ่อไหมคะ
ห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่าอยากให้ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอายุก็เยอะแล้ว
เบนมองกลางหน่อยลูก
โซเชียลโซเชียลให้เขาเล่นไหมอ่ะ
เขาเล่นเขาเล่นของเขาเอง
อ๋อ
เบนมองกลางหน่อยลูก
แล้ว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 ข่าวข่าวต่างๆในโซเชียลมันก็ยังคงอยู่เหมือนกันอ่ะเบสเบสจะบอกเขายังไงให้แบบว่าไม่อย่าไปคิดมากนะ
อ๋อ หนูว่าตรงนั้นเขาคงถ้าเกิดว่าหนูเดานะหนูไม่เคยถามแต่หนูว่าเขาคงแบบปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วแต่ถ้าเกิดคนยังคอมเมนต์อยู่มันก็ห้ามไม่ได้
แล้วที่ คุณเจมส์สุภพงศ์วงวิสุทธิ์ คุณวิลเลียมจักรพัฒน์แก้วพันพงศ์
หนูก็ไม่ได้ไม่ได้แบบเศร้าหรือว่าอะไรเลยค่ะก็คือแบบเขาขอโทษก็แบบบอกว่าไม่เป็นไร
เออ
ในฐานะที่เบสเป็นแบบอ่ะหัวหน้าครอบครัว
ค่ะ
พอตอนเนี้ยเราต้องดูแลครอบครัวเรายังไง
หนูก็ดูแลมาปกติหนูดูแลครอบครัวมาตั้งแต่หนูอายุสิบแปดค่ะ
เออเออ
มันค่อนข้างนานแล้วมัน balance ได้แล้วค่ะ
ก็คือ แล้วเรื่องของความรู้สึกคนในครอบครัวล่ะ
จริงๆหนูอะไม่ค่อยดึงดราม่าเท่าไหร่หนูก็จะไม่รู้ว่าคนในครอบครัวคิดอะไรยังไงใช่ค่ะ
อ่า แต่เรามีบอกไหมบอกแม่บอกน้องบอกพ่อว่าเออโอเคไอ้ช่วงเวลาที่มันผ่านมาที่มันเจออะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทุกครั้งซึ่งมันก็ผ่านไปจริงๆเพราะตอนนี้มันก็ผ่านไปแล้วค่ะ
แปลว่า ถ้าสำหรับเบสเบสรู้สึกว่าตอนเนี้ยครอบครัวเราโอเคมาก
สวัสดีครับ ผมเจมีไนน์นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัล Rising Male of the Year นะครับดาวรุ่งชายมาแรง
โอเคค่ะตอนนี้หนูก็ happy นะไม่ได้มีเรื่องเครียดเลยค่ะ
แล้วแล้วหลังจากที่อัดรายการเสร็จเนี้ยได้มีการคุยกันนอกรอบไหมแบบว่าคุณพ่อมี
แห่งปีนะครับ เขินว่ะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับรางวัลนี้ผมเอ่อเพิ่งรู้ว่าเป็นรางวัลที่ทุกคนโหวตกันมาด้วยนะ
พูดอะไรเกี่ยวกับตัวหนูไหมเพราะว่าพ่อก็เป็นห่วงหนูเหมือนกัน
ค่ะ
ครับก็
ในเรื่องการที่หนูต้องแบกรับทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องข่าวของคนอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อขอบคุณทุกคนมากๆที่เห็นว่าผมมีศักยภาพหรือว่ามีอะไร
มีการคุยนอกรอบอะไรกันไหม
ไม่ค่อยได้คุยคือครอบครัวหนูจะไม่ได้เป็นครอบครัวที่แบบมานั่งตั้งโต๊ะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่จะสามารถเป็นดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปีได้นะครับ ก็หวังว่าจะมาแรงอย่างนี้ไปทุกๆปีนะครับแล้วก็
ก็ ไม่มีก็ส่วนใหญ่ก็คือ
เอ่อผมก็จะทำผลงานดีๆให้ทุกคนมาเอ่อติดตามกัน
บอกกันอัปเดตกันว่าแต่ละวันทำอะไรแค่นั้นเลยค่ะ
ครับแล้วตอนนั้นเบสตกใจไหมที่เห็นคุณพ่ออยู่ดีก็เสียน้ำตาออกมาเพราะว่านานๆทีจะไม่ค่อยเห็น
เรื่อยๆตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ไม่ค่อย
นั่นน่ะ
เออ
ในรายการเหรอคะ
ใช่ใช่
ก็เข้าใจได้คือหนูอะรู้ว่าเขาอะเครียดหนูอะรู้ปัญหาเนี้ยหนูรู้มาตลอดแต่ว่าทุกๆเรื่องอะค่ะเราต้องเผชิญหน้ากับมันอะไรอย่างเงี้ยการตายไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัญหาเราต้องแก้ในเรื่องตรงการอยากตายหรืออะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นโรคเป็นเรื่องของโชคชะตา
เออ เออ แต่เขาได้มีขอโทษหนูอะไรไหมที่ทำให้หนูลำบากใจแต่หนูบอกเองว่าหนูไม่ได้ลำบากใจอะไรเลยกับเรื่องนี้ที่
เขาเขาส่วนใหญ่เขาจะขอโทษเรื่องแบบว่าใช้หนี้มากกว่า
ขอ
ใช่
เออณตอนนี้ยังปัญหาในครอบครัวมันค่อยๆเคลียร์ไปทีละ step แล้วมันยังเหลือมันยังเหลืออะไรบ้างไหมเบส
ครอบครัวตอนนี้ปกติค่ะราบรื่นตอนนี้ก็คือแบบน้องชายก็จะเปิดเทอมแม่ก็ตามเราที่งานเราก็มีงานทำมันก็ปกติราบรื่น
ครับขออีกประเด็นหนึ่งหลายๆคนเชียร์กับความสัมพันธ์พี่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สรุปยังไงครับคุณคุณเบส
เพื่อนกัน
อ๋อ
เออ
แบบคิวเทโอป้าเลยเนี่ย
อ๋อ
เออ
เพื่อนแท้มาก
ตกใจ หรือว่าคนอยากให้หนูมีแฟน
ก็ไม่ต้องคนอยากหรอกหนูก็อยากมีแฟนอ่ะ
เออ
แต่คุณบิ๊กไม่คือไม่ใช่สเปคหนูเลยเหรอ
เพื่อนค่ะ
แต่เบสสัญญาว่าอะไรนะ
เออ
จะไม่ประกาศว่ามีแฟนจนกว่า จะ
จะลืมแล้ว
จะแต่งงาน
เออ
ใช่จะไม่เปิดตัวจนกว่าจะแต่งงาน
จะนะ ว้าว
อ้าวทำไมอ่ะทำไมทำไมเพราะโดยปกติเบสเป็นคนเปิดเผยมากนะ
เดี๋ยวเลิกกันอีก
โอ้
เออแล้วเบสไม่กลัว
เดี๋ยวเป็นข่าวอีก
ไม่กลัวแบบว่าหนุ่มๆที่อยากจะมาจีบหนูอ่ะเขาจะรอคอยไม่ได้หรออะไรเงี้ยเขาจะไม่กล้ามาทำคะแนนหรออะไรเพราะหนูประกาศไปอย่างเงี้ย
หนูว่าแบบคบกันจริงๆหนูเป็นคนที่ชิลมากค่ะถ้าคบกับหนูคือหนูสามารถทำตัวปกติได้นะหนูไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าอุ๊ยอย่าลงนะ
เออ
เออ
อย่าเดี๋ยวคนเห็นใส่หมวกใส่อะไรเลย
อ๋อ
ฉันเบสคำสิงไม่มีหนูว่าปกติแต่แค่อาจจะไม่ได้แบบบอกสื่อหรือว่าอัพรูปลงอะไรอย่างเงี้ยก็คบกันแบบราบรื่นส่วนตัวดีกว่าแล้ววันหนึ่งถ้าแบบมันใช่มันถึงจุดที่แบบแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่อยเปิดเพราะว่าจุดเป็นแฟนกันนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้เราอาจจะเลิกกันก็ได้ซึ่งหนูไม่อยากแบบมีข่าวอีก
เออ
ขอขอโทษนะเบสเพราะว่าที่ผ่านมามัน
เออ มันมันยังมันมันมันทำให้
เออมันทำให้ ทำให้เราต้องแบบ
มันทำให้มันเตือนสติเราใช่ไหมมันถึงเราทำให้เรา
ความรักที่ผ่านมา
เป็นตอนเนี้ย
คือมันก็ต้องเตือนแหละเพราะว่าที่ผ่านมาก็ค่อนข้างฉ่ำ
ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ
ครับ
ค่อนข้างจะแบบเว่าวัง เราก็ต้องเอามาเรียนรู้ค่ะว่าแบบเออต่อไปเราก็จะไม่มีแล้วจะเบาๆค่ะ
เออ แต่สวยๆอย่างเบสไม่มีหนุ่มๆเข้ามาคุยเลยเหรอ
มีเรื่อยๆ
อ่าแสดงว่าก็ยังศึกษาเหรอ
อะไรนะคะ
มีเรื่อยๆก็คือยังพูดคุยกันอยู่
ไม่รีบค่ะหนูว่าหนูอายุปีนี้หนูอายุยี่สิบสี่ มันยังสามารถไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเรายังมีโอกาสได้เจอคนอื่นอีกหรือว่าใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันยังตัดสินไม่ได้ก็ไปเรื่อย
เออ เออ เรื่อยๆเรื่อยๆนี่ในหรือนอกจ๊ะ
ๆอุ้ย
หมายถึงว่าพี่ไม่ได้เจาะจงว่าใครแต่ว่าพี่แบบว่าที่มีคุยอ่ะมันมีทั้งในหรือนอก
ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่หรอก
เป็นเป็นไฮโซไหมคะ
เอาแล้ว
ไม่บอก
อ่า
หล่อไหมคะหล่อไหม
เฮ้ยเรื่องหล่อมันแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
ต้องสวยแค่ไหนจะได้มีคนคุยเยอะๆแบบเบสอ่ะ อันนี้ถามเหรอ
อันนี้ตัดพ้อ ขอฝากหน่อยได้ไหม
ได้
วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาค่ะ หนูจะจัดงานมีตตัวเองค่ะ
อ่า
เออ
ก็ที่ยูเนียนมอลล์นะคะ สามารถซื้อบัตรได้ดูรายละเอียดได้ที่ ไอ จี ของเบสเชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
อ่า
หนูเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรก มีแขกรับเชิญด้วย
อ่า
ไปดู มีพี่บ้านปทุมราช พี่พี่โตโน่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
โอ้
มีโซนสื่อ
ค่ะ
อ่า
ไหม
เขาพูดไป
มีโซนสื่อไหม
พูดให้จบก่อน
จบงานเดี๋ยวพาไปเลี้ยง
เออ
ไม่
ให้น้องมันพูดให้จบก่อน
ไป จะบอกว่าเบสเบสเดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยววันพฤหัสไปสับอีก
เออ
พูดเยอะอย่าพูดเยอะ
อะไรอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเรามีงานเดี๋ยวเรามีงาน
เอ้าเธอก็มีใหม่ เธอมีงานนี่
เดี๋ยววันสาม
อ่ะ
อ่ะมีใครอีกมีใครอีก
อ่ะไม่รู้อ่ะแต่ว่าวอนทุกคนนะคะ ไปงานมีตหนูด้วยนะคะ ปีนี้ก็คือจัดยิ่งใหญ่มาก
อ่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือหนูโชว์ทุกโชว์คือตั้งใจมาก หนูร้องเองเต้นเองร้องสด
เอ
ว้าว
อ
ไปดูความแบบบ้า
เออ
ไปดูความแบบ
มีมีมีสิ่งมีเครื่องดื่มอะไรที่ทำให้มันดู joy กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ไหม
เดี๋ยวไปนอกรอบ
จบงานเดี๋ยวพากิน
อ๋อเลยจองจองนะ
ไปไหมอ่ะ ไปถ้าไป
เดี๋ยวจองตัวคิวเลยแล้วขอทำเบื้องหลังเลย
พี่ไปกับหนูอะไปกับหนูมันสนุกอยู่แล้ว หนูหนูอะกระเทยเลี้ยง
เออ
พูดแล้วนะพูดแล้วนะเดี๋ยวฉันแบบ
เออพูดแล้วนะ
วันที่เท่าไหร่นะ
ลบคลิป
มา
ดูเลยนะ
ยูเนียนมอลล์นะคะ
อ่า
ยี่สิบหก พฤษภาที่ยูเนียนมอลล์ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก